สวัสดีครับผมเน็ก Autospinn ครับวันนี้เราอยู่กับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่จากทาง Yamaha ครับกับเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่นปี 2023 ครับซึ่งเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของฟีเจอร์ตัวรถรวมไปถึงสีสันใหม่ที่เขาจัดมาให้แบบครบครันเลยทีเดียวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันแต่ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับและนี่ก็คือ Yamaha Grand Filano รุ่นปี 2023 ใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสีสันที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งหมดตามที่เห็นนี้เลยพร้อมกับอีกหนึ่งสีนะครับซึ่งเป็นสีนูดสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่นปี 2023 เนี่ยมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะครับได้แก่รุ่น UBS และรุ่น ABS นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันที่ส่วนของระบบเบรกนั่นเองส่วนดีไซน์ตัวรถโดยรวมเบื้องต้นเนี่ยพื้นฐานเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เฟรมช่วงล่างต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเหมือนกันทั้งหมดทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถแบบเจาะลึกกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับแต่นี่ก็คือสีสันทั้งหมดที่เขาเปิดตัวมาในปี 2023 นี้เรามาดูกันที่ดีไซน์โดยรวมของตัวรถกันก่อนนะครับยังมาในรูปแบบเอกลักษณ์ของ Grand Filano เช่นเดิมรถสกูตเตอร์แบบพรีเมียมเป็นสไตล์แบบรถยุโรปนะฮะดีไซน์ก็มาแบบนี้เลยไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า LED เต็มระบบนะครับนี่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ดีไซน์แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED เต็มระบบเลยถัดมาในส่วนของระบบเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น CBS เบรกหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวพร้อมปั๊มเบรก1 pot แล้วก็ตัวล้อของเขาจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 12 นิ้ว รัดยางขนาด 110/70 R12 ชนิดไม่มียางใน แล้วก็ตัวบังโคลนเป็นแบบนี้นะครับถัดมาในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างเรือนไมล์ของตัวรถเนี่ยจะเป็นเรือนไมล์2ชั้นด้านบนจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับส่วนด้านล่างเป็นหน้าจอที่บอกเกี่ยวกับระบบการทำงานต่างๆของตัวรถนี่กดดูได้ เป็นจอ TFT นะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นมาตรวัดความเร็วนะฮะลองสตาร์ทดู นี่ มาตรวัดความเร็วนะครับด้านล่างจะเป็นตัวระบบไฮบริดของเขามีมาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงมีอัตราสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็มีการทำงานของระบบไฮบริดแล้วก็มีตัวของนาฬิกามาให้ด้วยนี่ฟังก์ชันมาครบครันประกับแฮนด์ด้านขวานะครับจะเป็นปุ่มระบบ Stop and Start System นะครับหรือเวลาเราหยุดรถติดไฟแดงเนี่ยเขาจะดับเครื่องยนต์ให้โดยอัตโนมัติแล้วก็ปุ่มติดเครื่องแบบ Push Start ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ Blue core นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ Start SMG หรือ Smart Motor Generator นะซึ่งเวลา Start จะไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ นี่เห็นไหมจะไม่มีเสียงของไดสตาร์ทนะครับนี่เท่านี้เครื่องยนต์ก็ติดแล้วถัดมาที่ประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายกันบ้างฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแตรแล้วก็จุดเด่นของ Grand Filano นั่นคือในส่วนของที่เติมน้ำมันนั่นเองครับฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะความจุอยู่ที่ 4.4 ลิตรด้วยกันวิธีใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับบิดกุญแจมาที่ตำแหน่ง Open นะครับตอนแรกปกติปิดแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเสียบกุญแจไปบิดมาตำแหน่ง Open ปุ๊บกด fill ทีนึง ฝาถังน้ำมันก็เปิดออกแบบนี้แล้วเติมน้ำมันได้เลยอันนี้คือมันง่ายมากนะครับกดปุ๊บเปิดเติมได้เลยไม่ต้องแบบเปิดฝาปุ๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุนอันนี้ไม่ต้องนะครับก็คือกดทีเดียวเด้งแบบนี้เติมน้ำมันได้เลยนะครับง่ายดีนะแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาเป็นช่องแบบนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นระบบเบรก UBS หรือระบบกระจายแรงเบรกนั่นเองกุญแจของเขาจะมาเป็นกุญแจแบบนี้ถ้าเป็นรุ่น ABS เนี่ยจะได้เป็นกุญแจ keyless เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่วางเท้าของเขาเนี่ยพื้นที่เยอะมากนะคุณผู้ชมตัวผมมีความสูงอยู่ที่168เซนติเมตรนะครับ ถ้านั่งก็จะประมาณนี้ นี่จะเห็นได้ว่าพื้นที่ legroom ของเขาเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เวลาเลี้ยวเนี่ยเห็นไหม หักเลี้ยวได้ง่ายนะน้ำหนักรถ101กิโลกรัมเท่านั้นเองถ้าเป็นรุ่น ABS ก็จะหนักอยู่ที่102กิโลกรัมถือว่าเป็นรถ AT ที่น้ำหนักเบามากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ตำแหน่งท่านั่งของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยดู smart เป็น smart แบบความ grand นะตามสโลแกนของเขาเป็น Grandom Grandom ของเขานี่เห็นไหมท่านั่งจะเป็นหลังตรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมรถได้ค่อนข้างง่ายครับ เวลาขึ้นลงก็ ขึ้นลงง่ายนะถือว่าเป็นรถที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานครับมาดูกันต่อในส่วนของเบาะนั่งตัวเบาะนั่งเนี่ยความสูงจากพื้นอยู่ที่790มิลลิเมตรโดยตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะชิ้นเดียวตอนเดียวแบบนี้เลยจะมีวรรคกลางตรงนี้มาให้ถ้าเอามือลูบเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้จะเป็นส่วนวรรคกลางเวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ เปิดออกมาปั๊บจะมีที่เก็บของขนาดใหญ่มากนะครับสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบพร้อมกับสัมภาระอีกจำนวนหนึ่งได้แบบสบายๆเลยแล้วก็มีไฟมาให้นะฮะโดยเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่นปี 2023 เนี่ยเขาจะตัดระบบ Y Connect ออกไปทั้งนี้เนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้ราคานะครับว่าเขาเปิดมาเท่าไหร่แต่ทาง Yamaha ให้ข้อมูลว่า Grand Filano 2023 นี้จะทำราคาที่ต่ำกว่ารุ่นปีก่อนหน้านะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันถัดมาดูที่ด้านท้ายของตัวรถไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้าย LED ดีไซน์แบบนี้นะครับเป็นแนวตั้งแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถถัดมาดูที่ด้านล่างนิดนึงช่วงล่างด้านหลังนะครับจะเป็นโช้คอัพเดี่ยวติดตั้งที่ฝั่งซ้ายนะระบบเบรกด้านหลังจะเป็นระบบดรัมเบรกแล้วก็ตัวล้อของเขาเนี่ยจะมาเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาด 12 นิ้วรัดยางขนาด 110/70 R12 ชนิดไม่มียางในส่วนตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core 125 cc 1 สูบตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นพื้นฐานเดิมเลยนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดแต่ทาง Yamaha บอกว่าเขามีการปรับปรุงในส่วนของตัวชุดคลัตช์ใหม่ให้มีการจับคลัตช์ที่ดียิ่งขึ้นเวลาบิดปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งเขาจะมาได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับส่วนคันนี้นะครับสีขาวเบาะสีน้ำตาลที่เป็น two-tone นะอันนี้จะเป็นรุ่น ABS เป็นรุ่นท็อปของเขาดีไซน์จะเป็นแบบนี้นะครับสีตัวนี้โดยส่วนตัวผมมองว่าสีนี้สวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมเป็นสีขาว ตัดกับเบาะนั่งออกแนวสีน้ำตาลออกแดงๆทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความ grand ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับเลย โดยตัวนี้เนี่ยระบบเบรกของเขาจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกนะครับ จะมีแบต ABS มาให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีเซ็นเซอร์ ABS อยู่ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนระบบเบรกยังเป็นดิสเบรกเดี่ยวพร้อมปั๊มเบรก1 pot เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ชุดช่วงล่างต่างๆ ก็จะเหมือนกับตัว standard ทุกประการเลย ส่วนอีกหนึ่งจุดแตกต่างนั่นคือเรื่องของเบาะนั่งเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ น้ำตาลออกแดงๆเนี่ยตัวนี้โดยส่วนตัวเลยนะผมมองว่ารุ่นนี้เนี่ยดู grand ดูพรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็ตัวชุดกุญแจของเขาก็จะมาเป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลย เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตัวกุญแจไขใช่ไหมตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับนี่ หน้าตาแบบนี้นะครับ เนี่ยก็เบ้ากุญแจเป็นแบบนี้นะครับจะใช้ก็เปิดเข้าไปแบบนี้ ใช้ง่ายใช้ง่ายตัวนี้ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เปิดถังน้ำมันก็เหมือนกันนะครับ บิดไป on กดปุ่ม fill นี่เปิดออกมาเหมือนกันนะครับ คือถ้าเทียบกับตัว UBS เนี่ยต่างกันแค่กุญแจกับระบบเบรก ส่วนราคาต่างกันขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปรอลุ้นราคากันอีกทีนึงว่าเขาจะเปิดเท่าไหร่ แต่ดีไซน์โดยรวม ของสีขาวประมาณนี้ โดยส่วนตัวผมมองว่าสีขาวนี้สวยนะ สวยเลย คันนี้สวยมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดูดีดูพรีเมียมนี่ไฟท้ายดูเห็นไหม คันนี้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น คันที่อยู่ตรงหน้าของเรานี้จะเป็นสีนูดนะครับ อันเป็นสีหลักของเขาเลย ดีไซน์เนี่ยก็จะเรียกว่าโอ้โหสีดูเหมือนเป็นสี matte นะครับ นี่สีตัวนี้จะดูพรีเมียม สีจะออกแนวพาสเทลหน่อยๆนะครับ อันนี้อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมาดูตัวจริงนะครับ สีเนี้ยถือว่าสวยเลยนะ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าสีขาวมันก็พรีเมียมนะฮะ แต่สีนี้ผมบอกเลยว่าพรีเมียมไม่แพ้กันนะเป็นโทนที่ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นกุญแจไขนะครับก็ต้องเลือกเอาว่า เจ้าสีนี้แต่ว่าได้กุญแจไขอันนี้โอเคหรือเปล่า แล้วก็อ๋อผมลืมบอกไป ด้านหน้ามีที่แขวนของมาให้แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำมาให้ด้วย ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า Yamaha Grand Filano รุ่นปี 2023 เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเรามาลองขี่เจ้า Yamaha Grand Filano 2023 ดูนะครับ ต้องบอกว่าพื้นฐานของตัวรถเนี่ยคล้ายรุ่นเดิมนะ แต่ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของสีสันใหม่ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้เลย ตามข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่าตัวชุดคลัตช์เนี่ยเขามีการปรับปรุงมาใหม่ ให้มันติดมือมากยิ่งขึ้นนี่ เวลาบิดเนี่ยปุ๊บ มาเร็วเลยนะลองกลับรถสิ ปึ๊บก็เบาๆตามสไตล์ Grand Filano อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองความคล่องตัวสิชึบ ขับเร็วๆก็ได้นะครับ ขับเร็วๆก็ได้นะครับ นี่โอ้ แรงบิดถือว่า มาติดมือนะครับ เห็นรถเล็กๆงี้ขี่สบายอยู่นะครับกลับรถสิ ชึบ นี่คุณผู้ชม ผมว่าถ้าขับในเมืองเนี่ยซอกแซกได้ง่ายนะครับ ตามสไตล์ของ Yamaha Grand Filano อยู่แล้ว ทึบหนึ่งแล้วก็วงเลี้ยว โอ้โห ไง วงเลี้ยวแคบนิดเดียวนะครับ น้ำหนักตัวรถเนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่น standard นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 100 กับอีก 1 กิโลกรัมถือว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะสำหรับเจ้าสกูตเตอร์คันนี้ ทีนี้ราคาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าเขาจะเปิดเท่าไหร่นะครับ โดยเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาจะตัดตัวระบบของ Y Connect ออกไปนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะ โดยสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่นปี 2023 เนี่ยหลักๆ คือเพิ่มเติมในเรื่องของสีสันใหม่นะครับ แล้วก็มีการยกเลิกในส่วนของระบบ Yamaha Y Connect ออกไป เพื่อทำให้ราคาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าราคาที่เขาจะเปิดออกมาในวันที่ 25 กันยายนนี้เนี่ยเขาจะขายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาเอาไว้ให้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ Autospinn นะครับ จะมีรายละเอียดให้แบบจัดเต็มเลยครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ